มันก็ต้องไปเสียเอา ไปคือทนายเขาคือเป็นสภาทนายความ
ประมาณที่อยู่ตรงนี้คือประมาณ ยี่สิบห้า คนครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก คนที่อันนี้คือในส่วนบางส่วนที่ยังมาไม่ครบครับตรงนี้ครับผม
มีบางส่วนเท่านั้น
ครับผมครับ
ครับ ยอดที่โดนโกงไปประมาณเท่าไหร่
คร่าวๆน่าจะประมาณเกือบสี่สิบล้านนะครับรวมแล้ว
สี่สิบล้านนะ
ครับผม
ตอนนี้มีทางด้านเจ้าที่ตำรวจเขาติดต่ออะไรมาบ้างไหม
คือมีแต่แบบผู้เสียหายไปแจ้งความที่สน.นะครับแต่โดยรวมแล้วคือเจ้าที่ตำรวจยังไม่เข้ามาดูแบบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นที่เกิดเหตุที่เขาเอาเงินไป
ครับ เก็บส่วนตัวแล้วก็บางทีก็ของญาติพี่น้องครับที่มาร่วมลงทุนเนี่ยอย่างบางคนอยู่ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบบางคนก็กู้หนี้ยืมสินมาธกสแล้วมาลงนี่ครับเพราะความอยากได้อะไรประมาณนี้ครับผมพอเห็นหลักๆก็คือมันเป็นบ้านติดกัน ก็ไม่คิดว่าเขาจะโกงเขาจะในคนนี้ครับ
เป็นญาติเป็นญาติกัน
ความเชื่อใจ ใช่ ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรแบบสร้างห้องนอนอะไรให้หมาอะไรประมาณนี้ครับมันก็ดูดีครับความเชื่อถือ แต่เวลาเขาถามเนี่ยเขาก็จะบอกความจริงตลอดเขาไม่เขาบอกว่ามันไม่โกหกอะไรเงี้ย ทำให้เราแบบมีแรงที่อยากเอออยากได้เหมือนเขานี่ลงทุนก็อีกอย่างนึงคือ แต่โดยรวมแล้วข่าวแบบนี้เขาก็เห็นเห็นบ่อยนะใช่ไหมครับที่อื่นเราก็ไม่คิดว่าใช่แอบอ้างเยอะ
ก็แอบอ้างเนาะแอบอ้างว่ามีโควต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโควต้าลอตเตอรี่ราคาถูกอะไรบ้างครับ
ค่ะ
อืม
ที่ที่เราลงทุนไปได้ลอตเตอรี่มาขายกี่งวด
ค่ะ ก็ก็ให้เราไปไปชักชวนเพื่อนไปหาลูกค้า
ก็ ก็ได้บางส่วนคนที่จองเอามาขายครับผมใช่ ก็จะมีแบบรูปแบบการหลอกของเขาแต่แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ช่วงแรกจะได้ ช่วงแรกก็จะได้
ใช่ใช่ครับ มันมีแบบแบบลงทุนกับแบบทุนร่วมกับเขาแล้วก็ที่สั่งจองลอตเตอรี่ครับอย่างน้องคนนี้เขาก็สั่งจองลอตเตอรี่
ได้ทั้ง
สั่งจองลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่ด้วยบางทีก็ได้เงินปันผลขึ้นมาด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
จนเราตายใจนะ
ใช่ หลักๆก็คือความเชื่อใจนะครับ
ความเชื่อใจกัน
เห็นว่ามันบ้านหมู่บ้านติดกันก็เห็นแต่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 เล็กเนาะไม่คิดว่าเขาจะทำกับแบบนี้
เฉลี่ยรายละเท่าไหร่ครับ
ทีละบางคนก็ตามสุดเจ็ดแปดแสนครับแล้วก็สามสี่ล้านสิบกว่าล้านอะไรประมาณนี้ครับห้าหกล้านแล้วแต่ครับแล้วแต่แต่ละคนโดนไม่เหมือนกันครับ
ไปเอากับลูกค้ามาคือ คือคุณออนอนงอ่ะมาชักชวนให้หนูไปทำทำลอตเตอรี่ด้วยกันไหมหนูก็เลยว่าหนูไม่มีตังค์แต่ทีนี้นางก็บอกว่านั้นก็หาลูกค้าสิหนูก็เลยแบบโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ว่าเปิดจองลอตเตอรี่นะ อย่างเงี้ยมีมีลอตเตอรี่ราคาส่ง โพสต์แค่วันเดียวหนูก็ได้ผลตอบรับที่ดีแบบเออลูกค้าสนใจ ทีนี้คือลูกค้าโอนมาให้ปุ๊บหนูก็โอนต่อไปให้คุณออนอนงเลย อย่างเงี้ยค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ราคาก็ประมาณ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ราคา แต่พอมามางวดนี้อ่ะคือนางให้ เจ็ดสิบห้า บาท
งวดสุดท้าย
คือหนูก็มีมีลูกค้าเยอะขึ้นลูกค้าก็แบบราคาถูกกว่าเดิม เขาก็สั่งเพิ่มขึ้น มันก็เลยเป็นยอดยอดเยอะกว่าเดิมที่เหมือนที่ผ่านมาค่ะ เยอะกว่าเดิม
พอทุกคนเห็นลอตเตอรี่ราคา
ปกติก็แค่
มองเห็นกำไรแล้วครับ
แค่ร้อยร้อยกล่องร้อยห้าสิบกล่อง แต่พอมางวดนี้ก็อัพขึ้นสองร้อยกว่ากล่อง เพราะว่าให้ราคาถูกกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
ออกไปน้ำลูกน้ำร้านนี่แหละ
คนนี้ก็เนี่ยลงกับลูกสาวคนนี้
ร้านเช้า
หลานสาว
จักแสน
เช้าร้านเช้า
รวมแล้วคนนี้ก็รวมแล้วคือประมาณสองล้านนิดๆครับ
เมื่อเมื่อไหร่เนาะยาเนาะโอ้ย
หลายเลยครับ
อันล้านแปดแสนจ้ะ
อ๋อจักคน
หาคนหกคนนี่ล่ะ
อืม
เออเอาลูกเอาล้านนี่ละเขาต้องกัน
ครับ ได้เงินมาได้ใส่หลายสิ
โอ้ยก็กู้ยืมมานี่ล่ะจ้ะแล้วก็เฮ็ดน้ำกันนี่ละก็เอาน้ำน้องน้ำนุ่งมาซื้อใส่กันจ้ะบ่แม่นทางย้ายย้ายผู้เดียวดอกไปกู้มาพ่อมีเงินธกสจำนองเขาแล้วมาเพราะว่ายายก็อยากได้คือกันเนาะ
บัดบัดนี้ก็เลยหาใช้หนี้ธกส
เออหาใช้หนี้ธกสไปนะ
แม่แม่ก็เบิกกล้องแน่
อีท่าก็แม่มัน
อันนี้คือบ้านคนโกงนะครับ
ใช่ครับ
เกี่ยวไม้เลยด้วยด้วยหลักฐานที่ร้าน
เขากลัวผู้เสียหายมาลื้อเอาก่อนเขาก็เลยมาลื้อเอาแต่วันก่อนผู้เสียหายเขาจะมาขอส่วนแบ่งเขาก็ไม่ให้ เพราะว่าของเขาก็เสียหายเหมือนกัน แต่เสียหายคือหน้าที่นี้คือไม่มีหลักฐานอะไร ขอดูสลิปก็ไม่ให้ดูแจ้งความก็ไม่แจ้งความ ทั้งที่เขาบอกว่าเสียเขาก็บอกเสียหายเยอะเหมือนกัน แต่ไม่บอก แต่ไม่ยอม
แล้วนี่เขาทำเป็นบ้านลักษณะยังไง
เอาสไตล์สไตล์ modern ครับ บ้านหนึ่งเอ่อชั้นเดียวสไตล์ modern นี่
จะทำเป็นบ้านตากอากาศ
จะทำเป็นบ้านตากอากาศ
ที่นาใช่ไหม
ใช่ครับนี่ที่นาเขา
ที่นาเขากี่ไร่อยู่นี่
น่าจะประมาณสองสองไร่น่าจะได้ครับประมาณนี้เพราะแล้วก็ติดกับที่อันนี้ญาติกันด้วยเนี่ยที่เสื่อมเหลืองเนี่ยเนี่ยที่นาเขาแบ่งออกจากกัน
ถึงถึงกอไผ่นู่นนะคะ
อ๋อ
เส้นนี้ยาวเลย
ถึงถึงกอไผ่
สองไร่
ถึงกอไผ่ฝั่งโน้นเนาะ
ค่ะกอไผ่นั่นน่ะ
ครับ
แต่ก่อนตรงนี้ยังไม่ได้ถม